สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวของหลวงพ่อคงสุวรรณโน แห่งวัดซำป่างาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านคือหนึ่งในพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตากรุณาและอิทธิปาฏิหาริย์ จนแม้แต่เสือโคร่งยังยอมสยบกลายเป็นลูกน้องของท่าน เมื่อราวร้อยปีก่อน จังหวัดฉะเชิงเทรายังเต็มไปด้วยป่าดงดิบอันหนาทึบ มีทั้งช้าง ทั้งเสือ รวมถึงสัตว์ป่านานาชนิดแฝงตัวอยู่เต็มไปหมด การเดินทางในยุคนั้นเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยภัยอันตรายที่คาดไม่ถึง แต่แม้จะอยู่กลางป่าลึก อำเภอสนามชัยเขต กลับมีวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างพากันเดินทางเข้าไปด้วยศรัทธา นั่นคือวัดซำป่างาม เพราะมีพระเถระรูปหนึ่ง ผู้เปี่ยมล้นด้วยบารมีดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็คือหลวงพ่อคงนั่นเอง หลวงพ่อคงเป็นพระกรรมฐานผู้เคร่งครัด รักความสงบ แม้ท่านจะมักสันโดษ แต่นามของท่านกลับดังกระฉ่อนไปทั่วทุกสารทิศ ด้วยความชำนาญทั้งในทางพระธรรมและทางไสยเวทวิชาอาคมที่ท่านสังสมไม่ธรรมดา เครื่องรางของขลังจากท่านไม่ว่าจะเป็นเหรียญ แหวน ตะกรุด หรือผ้ายัน ล้วนเป็นที่ต้องการอย่างสูงตั้งแต่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังหวงแหนกันแทบไม่ปล่อยมือ แต่เหนือกว่าวิชาอาคมใดๆ สิ่งที่ผู้คนสัมผัสได้อย่างลึกซึ้งจากหลวงพ่อคงก็คือ ความเมตตากรุณาอันไม่มีประมาณ เรื่องราวหนึ่งที่ถูกเล่าขานมา เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ณรงค์เทวานรมิตกุล ขณะนั้นอายุแค่ แปด ขวบ ได้เดินทางไปกับบิดาเพื่อไปร่วมทำบุญวันเกิดครบ หนึ่งร้อยหก ปีของหลวงพ่อคง เส้นทางจากพนมสารคามไปยังวัดซำปังงาม ระยะทางเพียง สี่สิบ กิโลเมตร แต่ในยุคนั้นไม่มีถนนไม่มีรถ จะไปได้ต้องขี่ม้าฝ่าป่ารกทึบที่มีแต่ทางเส้นเล็กๆ เลื้อยผ่านกลางดง ณรงค์จำได้ว่าก่อนออกเดินทาง พ่อเอาหอมแดงติดตัวไปหลายพวง เขาแปลกใจว่าพ่อจะพกไปทำไม หอมแดงไม่ใช่ของขลังเสียหน่อย การเดินทางเริ่มขึ้น ม้าฝ่าดงต้นไม้ที่แน่นทึบจนแสงแดดแทบส่องไม่ถึง
แต่แล้ว ช่วงบ่ายแก่ๆ ม้าก็หยุดกระทันหัน ยกขาหน้าขึ้นพร้อมส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ เด็กชายณรงค์ตกจากหลังม้า ส่วนม้าก็ลงไปนอนแน่นนิ่ง พ่อรีบล้วงหอมหัวแดงออกจากย่าม บอกให้ลูกชายขยี้แล้วทาที่จมูกม้า ทันใดนั่นเอง ม้าก็สะดุ้งลุกขึ้นแล้วพุ่งทะยานวิ่งสุดแรง ณรงค์ถามพ่อด้วยความตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น คำตอบที่ได้รับคือ มันได้กลิ่นเสือ มันเลยหมดแรง นอนรอให้เสือมากินไงล่ะ พ่ออธิบายว่า หอมหัวแดงจะช่วยกลบกลิ่นเสือทำให้ม้าไม่ตื่นกลัว แถมแสบจมูกจนต้องวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต และเพียงไม่นานหลังจากม้าวิ่ง พ่อก็บอกว่า เสือตัวนั้นอยู่ห่างจากเราประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น ระหว่างทางพ่อต้องป้ายหอมแดงใส่จมูกม้าอีกหลายครั้ง จนในที่สุดก็ถึงวัดซำป่างามในยามค่ำ เมื่อเดินทางมาถึงหน้าวัด หลวงพ่อคงก็ปรากฏกายอยู่ที่นั่น ท่านพูดด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า เป็นไง รู้ว่าจะมา เลยให้ลูกน้องไปรับ พ่อของณรงค์ยกมือกราบ ลูกน้องหลวงพ่อทำเอาผมกับไอ้หนูเกือบแย่เลยครับ ลูกน้องของหลวงพ่อที่ว่านั่น ไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือเจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่ คืนนั้นพักในโบสถ์ที่สร้างจากสูงต้นใหญ่ท่อนโต ฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์ ณรงค์ลุกขึ้นมากลางดึกเพราะปวดฉี่ แต่เมื่อเขาเหลือบตามองออกไปนอกหน้าต่าง ก็ต้องเบิกตากว้างตะลึงงัน เสือโคร่งตัวใหญ่เจ็ดแปดตัวกำลังเดินวนเวียนรอบโบสถ์อย่างเงียบเฉียบ เขาหายปวดฉี่ทันที แล้วรีบกลับไปนอนเบียดข้างพ่อ ไม่กล้าขยับ และตลอดทั้งคืน เสือเหล่านั้นก็ไม่ไปไหน ราวกับเป็นผู้เฝ้ายามให้หลวงพ่อคง ณรงค์เล่าไว้ว่า เรื่องนี้ถึงเล่าให้ใครฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ผมไม่เคยลืมมันแม้แต่วันเดียว เรื่องราวนี้อาจสูญหายไปตามกาลเวลา หากลูกชายของณรงค์คือปริญญาเทวานฤมิตกุล ไม่บันทึกไว้จากคำเล่าขานของผู้เป็นพ่อ หลายคนอาจมองเสือเป็นสัตว์ดุร้าย แต่เมื่ออยู่กับหลวงพ่อคง กลับเป็นสัตว์สงบเสมือนลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ สิ่งนี้อาจไม่ใช่เพราะคาถาอาคมของหลวงพ่อคงเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นเพราะเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ของท่านที่แผ่ไพศาลจนแม้แต่เสือยังรับรู้ เพราะสุดท้ายแล้ว ทั้งคนและสัตว์ ล้วนแต่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงเช่นเดียวกัน
หลวงพ่อคงท่านเป็นชาวเขมรโดยกำเนิด เกิดที่แขวงเมืองพระตะบองในช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในยุคนั้นเมืองพระตะบองยังอยู่ภายใต้การปกครองของราชอาณาจักรไทย เมื่ออายุ สิบห้า ปี หลวงพ่อคงได้บรรพชาเป็นสามเณร และเมื่ออายุครบบวช ท่านก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุ แล้วเริ่มต้นศึกษาวิชาอาคมและเวทมนต์ต่างๆ จากพระคณาจารย์เขมรผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทในยุคนั้น ในช่วงนั้นเมืองพระตะบองมีขุนนางใหญ่ดูแลอยู่ ท่านผู้นั้นคือ เจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่มอภัยวงศ์ ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินที่มีความเคารพเลื่อมใสในหลวงพ่อคงอย่างมาก จนกระทั่งถึงเวลาที่ไทยต้องยกเมืองพระตะบองให้กับฝรั่งเศส เจ้าพระยาอภัยภูเบศรจึงต้องเดินทางกลับสยาม และท่านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อคงร่วมคณะกลับมาด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและความเป็นสิริมงคลระหว่างเดินทาง เมื่อขบวนเดินทางผ่านแถบอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อคงได้พบกับดินแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งยังคงเป็นป่าดงดิบ เต็มไปด้วยความเงียบสงบและบริสุทธิ์ ท่านสัมผัสได้ทันทีว่า นี่แหละ คือสถานที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจึงขอพำนักอยู่ณที่แห่งนั้น เจ้าพระยาอภัยภูเบศรจึงสร้างกุฏิและเสนาสนะถวายให้ และนับแต่นั้นมาหลวงพ่อคงก็จำพรรษาอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงามกับอภินิหารอันเป็นที่ประจักษ์ ชื่อเสียงของท่านจึงเริ่มแพร่สะพัด ผู้คนจากทั่วสารทิศก็ต่างพากันเดินทางมากราบนมัสการ ชาวบ้านร่วมกันสร้างวัด สร้างเสนาสนะถวาย จนกลายเป็นพระอารามที่เจริญรุ่งเรือง และตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดซำป่างาม ซึ่งยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อคงมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สิริอายุได้ถึง หนึ่งร้อยแปด ปี นับเป็นพระเถระผู้มีอายุยืนและเปี่ยมด้วยบารมีองค์หนึ่งของแผ่นดินไทย ในด้านวิชาอาคม หลวงพ่อคงขึ้นชื่ออย่างยิ่ง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายหลากชนิด เช่น สมเด็จชาญหมาก เหรียญ แหวน ตะกรุด ผ้ายัน เสื้อยัน ผ้าประเจียด เป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนึ่งในวัตถุมงคลที่โด่งดังที่สุดของท่านคือ เหรียญรูปอาร์มเนื้อเงินลงยารุ่นปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในโอกาสทำบุญอายุครบ หนึ่งร้อยหก ปีของหลวงพ่อคง มีลักษณะเป็นเหรียญรูปอาร์ม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเหรียญปาดตาล รายละเอียดของเหรียญนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษ มีหูในตัว ยกขอบด้านหน้าเป็นลวดลายคล้ายโบ ตรงกลางเป็นรูปหลวงพ่อคงครึ่งองค์ นูนลอยชัดเจน ใต้รูปมีแผ่นป้ายจารึกคำว่า หลวงพ่อคง ด้านหลังเหรียญ บนสุดจารึกว่า งานทำบุญอายุ หนึ่งร้อยหก ปี ถัดลงมาเป็นยันสี่เหลี่ยม มีอักขระขอมที่อ่านว่า มะ อะ อุ อุ อะ มะ พุทโธ ตรงกลางเหรียญมีรอยเหล็กจาน ส่วนล่างจารึกว่า วัดซำป่างาม ฉะเชิงเทรา สองพันสี่ร้อยแปดสิบส เหรียญรุ่นนี้นับเป็นเหรียญยอดนิยมในวงการพระเครื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สะสมเหรียญพระคณาจารย์ ไม่ใช่เพียงเพราะความสวยงามและหายาก แต่เพราะแรงศรัทธาและบารมีของหลวงพ่อคงที่ยังคงเป็นตำนานมาจนถึงวันนี้ นี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อคง วัดซำป่างาม พระเกจิผู้เปี่ยมด้วยบารมี เมตตา และความศักดิ์สิทธิ์ ที่ฝากไว้ทั้งคุณูปการด้านพระพุทธศาสนา และวัตถุมงคลระดับตำนาน ถ้าหากคุณชอบเรื่องเล่าแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับฟังเรื่องราวพระเกจิที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สาธุในบารมีของหลวงพ่อคง แห่งวัดซำป่างาม